ยิ้มแบบไม่เห็นฟันมาตลอด หนึ่งเดือนที่จัดไปนี่ก็ฟันที่แบบห่างมันชิดกันแล้วแบบเร็วมาก แค่เดือนเดียวเอง หนูกล้าหัวเราะแบบเปิดปากเลย แต่ก่อนเวลาหัวเราะคือมือปิดตลอด ใช่ ชื่อทิพปภาปรัชญาชนะสิงห์ค่ะ ชื่อไพลินค่ะ มีพี่สาวค่ะ เคยมาจัดฟันกับที่นี่ ก็เลยมาทำกับพี่สาว คือมีปัญหาเรื่องฟันห่างแล้วก็ฟันเหยินออกมาค่ะ ใช่ ฟันบนเหยินเลยไม่มั่นใจ รู้สึกแบบว่ามันเสียความมั่นใจไปเลยค่ะ แล้วหนูก็ไม่เคยเป็นคนยิ้มเห็นฟันเลยในชีวิต ยิ้มแบบไม่เห็นฟันมาตลอด แต่เดี๋ยวนี้แบบพอได้ดัดแล้วมันก็กล้ายิ้มกล้าหัวเราะขึ้น หนึ่งเดือนที่จัดไปนี่ก็แรกๆที่ใส่เครื่องมือคือไม่รู้สึกเจ็บเลย ไม่ปวดไม่เป็นไรเลย แต่พอหลังจากนั้นก็คือปวดเนาะตามภาษาแบบติดเครื่องมือครั้งแรก แล้วก็ตอนนี้ฟันที่แบบห่างมันชิดกันแล้วแบบเร็วมาก แค่เดือนเดียวเอง ใช่รู้สึกเปลี่ยนไวมาก หนูกล้าหัวเราะแบบเปิดปากเลย แต่ก่อนเวลาหัวเราะคือมือปิดตลอด ใช่หนูรู้สึกว่าพันห้ามันเป็นราคาปกติมากเลย แล้วก็ค่อนข้างโอเคมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับว่ากับดูที่อื่นมา ใช่อยากมาเปลี่ยนสียาง รู้สึกก็อยากมา มันไม่ได้ไกลบ้านหนูเลย แต่ว่าหนูไปเรียนไกลไง แต่ก็ขยันจะมาเปลี่ยน แค่เดือนละครั้งเอง ใช่ ไม่มีปัญหาเลย คุณหมอน่ารักมาก ให้คำปรึกษาดีมาก คือเราพูดแบบว่า พูดใจดีมากเลยค่ะ คุณหมอน่ารักมาก พี่พยาบาลทุกคนก็น่ารักทุกคนเลย แนะนำนะคะมาที่ Dental Image เพราะว่านี่ขนาดหายไปกลับมาคุณหมอกับพี่ๆพยาบาลทุกคนก็คือดูแลดีมาก ให้คำปรึกษาดีมาก แบบโทรมาถามแบบว่าเอออยากจะเข้ามาวันไหนแบบถามเวลาแบบน่ารักทุกคนเลยค่ะ แนะนำราคาก็โอเคเลย